โอเค
ครับแม่
สีดำส่งบอลเข้านะครับ
มีอะไรเรียกได้เลยนะครับ
ยังไงปาไปตรงกลางโอ้โหสีขาวตัดบอลได้สีขาวเลี้ยงบอลขึ้นมาน้องเฟิร์นชุด2คะแนนไม่ได้ครับผม rebound มา สีดำโดนแย่งอีกทีนึง สีดำขึ้น floater ที่ไม่ได้ครับ สีดำพาบอลขึ้นมา สีดำโอ้พาบอล โอ้โหเดสีขาวได้บอล ใช่ครับใช่ครับเป็นสีขาว เบอร์6เบอร์6พาบอลขึ้นมา เลี้ยงลงซ้ายโยกขวาอ้าวบอลหลุดไปไหนท่าทาง นะครับผู้เล่นส่งบอลเข้าสีขาวนะครับ โยนขึ้นมาสีดำตัดบอลได้ไป ยังตัดบอลคืนได้อยู่เบอร์ 1คืนบอลมาทางซ้ายชูต2คะแนน
โอ้ย
เรียบร้อยครับผม
น้องปราณนะครับ2คะแนน แล้วจังหวะนี้โอ้โหหลอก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 มาทางซ้ายมาทางซ้ายแล้วยังไงยังไงโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหแล้ว ยังอยู่ที่สีดำสีดำสีดำโอ้โห เป็นสีขาวได้บอล แล้วจังหวะนี้ยังไงย้ายไปทางขวาแล้ว2คะแนน จังหวะนี้น้องพอสมาแล้วโอ้โหนิดเดียว เป็นจังหวะสวนกลับของสีขาวสีขาวมาที่ปราณ ยังไงแล้วโอ้โห ยังอยู่ แล้วเล่นต่อไปอยู่ที่สีขาว จังหวะนี้บอลออกข้างไป
จำบอลนะ จำบอลสีดำส่งนะครับสีดำเล่นนะ ว้าว เอ๊บไป
นิดเดียวครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่สีขาวสีขาวสีดำตัดบอลได้ สีดำตัดบอลได้แล้ว2คะแนน บอลนะครับผม แล้วจังหวะนี้สีขาวพาบอลไปทางขวาแล้วยังอยู่ สีขาวมาทางซ้ายแล้ว ยังไงจังหวะนี้เอ้าตัดบอลตัดบอลแล้วทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันเรียบร้อย2คะแนนตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-5แต่เวลาเหลืออีก1 นาทีสุดท้าย จังหวะนี้มีการวางแผนกันเกิดขึ้น แล้วพามาแล้วเอ้าหลอกหลอกแล้วพาไปทางขวา แล้วจังหวะนี้ นิดเดียว แล้ว โอ้โหเป็นการตัดบอลได้โดยสีดำพามาทางซ้ายพามาซ้ายทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วยังอยู่ ยังอยู่แล้ว โอ้ตอนนี้สีดำต้องเป็นฝ่ายรับสีดำสีดำต้องบล็อกสีดำรับแล้วยังอยู่สีดำสวนอีกแล้วเอาวิ่งกันมันวิ่งกันมันเอาไปพาเอาแล้ว ทางซ้ายว่างทางซ้ายว่างแล้ว เออนิดเดียวแล้ว ขึ้น เรียบร้อย แล้ว3 2 1ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม